รอบนี้มาร่วมชื่นชมกับการนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีสำหรับในส่วนของทุกภาคส่วน แล้วก็ในส่วนของทุกศาสนาเลยทีเดียวนะครับนะฮะซึ่งช่วงนี้นะครับในส่วนของเพื่อนพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับก็กำลังนะครับดำเนินการถือศีลอดถือบวชกันอยู่นะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่านะครับมิ่งขวัญนะครับสร้างสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะฮะทั้งในส่วนของสังคมเอง ทั้งในส่วนของร่างกายเองด้วยท่านผู้ชมครับ ทางอบจ.สงขลาจึงได้มีการเปิดงานนี้ขึ้นมานะครับเรียกว่างานรอมฎอนสัมพันธ์ ประจำปี 2567 ครับณมัสยิดซีอารุดีน บ้านบนควรนะครับตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับเมื่อช่วงเย็นของวันอังคารที่ 26 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 นะครับที่มัสยิด ซีอารุดีน บ้านบนควรนะครับตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานายไพเจนมากสุวรรณครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานเปิดงานนะครับโครงการจัดงานรอมฎอนสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 พร้อมด้วยนายอับดุลรอมานกาเยม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานายศักริยาบินสละ นะครับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานางสาววิไลลักษณ์เรืองผลนายอำเภอรัตภูมินายพยุงสมทรัพย์นายกเทศมนตรีตำบลเขาพระตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะอิหม่ามคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดเข้าร่วม โดยมีนายพิษณุหลีหีมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขต 2 อำเภอรัตภูมิกล่าวรายงานครับ ซึ่งนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวครับว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนอันประเสริฐยิ่งของพี่น้องมุสลิมเป็นเดือนแห่งการประกอบคุณงามความดีเป็นเดือนแห่งการอดทนอดกลั้นและเป็นเดือนแห่งการเสียสละให้ทานแก่ผู้เดือดร้อนยากไร้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้อาหารแก่ผู้ถือศีลอดนับเป็นกุศลกิจอันสำคัญประการหนึ่งทั้งนี้ในเดือนรอมฎอนชาวมุสลิมทุกคนจึงต้องรักษาศีลอดอาหารเพื่อฝึกฝนการบังคับตนเองด้วยการอดอาหารงดเว้นเครื่องดื่มรวมทั้งเข้มงวดระมัดระวังตนเองไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต้องห้ามของศาสนา ขอชื่นชมในความยึดมั่นศรัทธาของท่านทั้งหลายนะครับ ขอชื่นชมในความยึดมั่นศรัทธาในศาสนาของท่านทั้งหลายที่ได้นำมาสู่การปฏิบัติภารกิจและหน้าที่ของแต่ละคนอย่างเข้มแข็งมีความอดทนอดกลั้นปฏิบัติตามคำสั่งสอนของศาสดาอันเป็นแบบอย่างที่ดีของประชาชนทั่วไป โอกาสนี้นายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวอำนวยพรและร่วมมอบทุนซากาตเพื่อเป็นทุนดำรงชีพอีกด้วย สำหรับโครงการจัดงานรอมฎอนสัมพันธ์นะครับโครงการจัดงานรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนจัดกิจกรรมภายในชุมชนเพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งและส่งเสริมจารีตประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของประชาชนในท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปนั่นเองนะครับก็นับได้ว่านะครับเป็นมิ่งขวัญกำลังใจได้อย่างดีทีเดียวนะครับที่ผู้ใหญ่นะครับได้ไปร่วมนะครับนะในส่วนแล้วก็แสดงความยินดีกับในส่วนของการถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิมนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะนะคราวนี้ก็เรียกว่า นะครับถึงเวลาในการที่จะนะครับนะปล่อยในส่วนของนะครับบวชนั่นเองนะครับก็จะสามารถที่จะฉลองกันด้วยอาหารนะครับก็มีนะครับบุคลากรนะครับทุกหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับไปร่วมนะครับในส่วนของการแสดงความ ยินดีชื่นชมนะครับ